ชิมค่ะ อืม อร่อย บ่ซิมดอกกินโลด อืม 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 จิ้มพริกเกลือจ้ะ อืม อร่อยดี ทานกับเสียงดัง อืม อร่อย ถ้าจะบอกว่า ไม่จิ้มอร่อยกว่า อืม อร่อย คือมันมีความแบบ หวานฉ่ำไม่เปรี้ยว อร่อยค่ะ อืม ลูกละคำ อืม อย่างฟินเลยจ้ะ ปกติก็บ่เคยเจอแบบไซส์จิ๋วแบบนี้นะจ้ะ ปกติเคยเจอจะแบบประมาณลูกประมาณเท่ากับแบบกำปั้นเรานี่เนาะ แต่ลูกนี่น่ะพอดีเต็มเต็มคำ อร่อยค่ะ ทั้งหมดเหมยซื้อมาสี่ห่อ ห่อละสามไม้ ไม้ลูกชิ้นแบบนี้ อืม อืม แบบนี้แหละค่ะ คือแบบ แกนเขาน่ะก็กินได้เลย อร่อย แบบ เพลินมาก กินแบบว่า บ่หยุดเลยจ้ะ อืม หวานฉ่ำ เอาอีกค่ะ แซ่บ อร่อยดี กรอบ ฟินในความกรอบ อืม อืม อร่อยมาก อืม อยากให้ดู อืม อร่อยค่ะ สับปะรดภูแลจ้ะ มีความหวานแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ ไม่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย อันนี้ไม่กินมั่มทั้งเหมือนไม่กินหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่กินไปทั้งเหมือนหาใหม่จ้ะก็รู้สึกว่าเริ่มแน่นแล้วจ้าจังใดถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่นะจ้ามื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า